เอาเลยลูกพี่
ลูกพี่ นี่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 ไซส์เดียวกันเลย
ดูดิ เนี่ยค่ะ เห็ดมะนาวตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆ ลื่นมาก เห็ดเอเลี่ยนตัวเนี้ย มันเป็นเมือกอะค่ะ เนี่ย สวัสดีค่ะ อยู่ที่ป่าเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ค่ะ แต่อากาศคนว่าจะหนาวค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 13 องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เห็ดอะไรมาก ทุกคนคะ เห็ดแรกที่เราเจอก็คือนี่เลย เห็ดมะนาวค่ะ แต่ว่าน้องไปแล้วแหละ แก่แล้ว ดอกที่สองค่ะทุกคน ดู เจอเห็ดผึ้งค่ะ ดอกนี้กำลังอ่อนอยู่ค่ะ เห็ดมะนาว ก็ลื่น เนี่ยค่ะ ขาตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆ แล้วเขาจะเป็นเมือกค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยที่ก็เป็นเมือกๆอยู่ คือเห็ดมะนาว เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ลอกออก ลอกคราบเมือกๆออก <laughs> ลื่นมากเลยค่ะ ดู เขาเป็นสีเหลืองอะค่ะทุกคน ลื่น จับลื่นมาก ลอกคราบก่อน เนี่ยค่ะ <laughs> เมือกเมือก เดี๋ยวต้องใส่ถุงแยกค่ะ เดี๋ยวเขารสชาติเขาจะเปรี้ยว ถุงก็ไม่ได้เอามาแต่ถุงมือ มีถุงมือ <laughs> น่าจะได้ไม่เยอะ เอเลี่ยนลอกคราบ <laughs> เห็ดเอเลี่ยนกำลังลอกคราบค่ะ นี่ โห ลื่นมากเลย ใส่ในถุงมือ แยกต่างหาก เดี๋ยวเขาไปโดนเห็ดตัวอื่น เดี๋ยวเขาไอ้นั่นค่ะ เขาออกเปรี้ยวอะ ดอกนะเว้ย เห็ดลอกคราบ เอเลี่ยนเห็ด เอเลี่ยนเห็ด ดูทุกคน เอ้ย <laughs> นี่ ลอกออกก็จะเป็นแบบนี้ ท้องเขา ท้องเห็ด ก็จะเป็นดอกหยักๆอย่างนี้ ใส่ถุง อุ้ย หล่น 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 นี่ได้สองดอก มา ดอก อยากได้ดอกขนาดนี้ค่ะทุกคน ดอกขนาดนี้กำลังสวยเลยค่ะ โอ้ย อุ้ย นู่น นั่นเห็ดอะไร ไม่รู้ ดอกกำลังสวย ดอกเขาเล็กจริงๆ เก็บเห็ดขมอีกแล้วค่ะ อุ้ย เจอน้องส้มด้วย เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย แน่นมาก อุ้ย อุ้ย เอา ไม่ดึงไม่ออกแล้วค่ะคุณ และแล้วเราก็ได้ขาส้มมาหนึ่งดอก <laughs> โอ้ย น้องน่าจะแห้งเพิ่งมาเจอน้ำ อมน้ำ อมน้ำฝน นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งดอก แต่สายตาไปเห็นตรงนั้นนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดมะนาวอีกแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ สรุปไม่ใช่เห็ดมะนาวค่ะทุกคน เขาเป็นเห็ดดิน เจอเห็ดหมวกส้มอีกแล้วค่ะทุกคน ดอกนี้สวยมากเลย น้องอวบ อุ้ย ดู แบ่งกันกินเนาะ แบ่งกันกินเนาะ ดูอีกข้างหนึ่งรอยเขาแทะ ตัวทากแทะ รอยทากแทะ นี่ค่ะ นี่ สวยจัง เห็ดผึ้งอีกแล้ว แต่ขาเขาแตกดู ยังอ่อนๆอยู่เลย อี น่ารักเชียว เจอเห็ดผึ้งหวานกันทุกคน ทุกคนจ๋า อุ้ย ดูสิดูสิ อุ้ย เย่และแล้วเราก็ได้ประเดิมเห็ดผึ้งหวานอุ้ย <laughs> ดูทุกคนดูโอ้ย เพราะว่าฝนเขาเพิ่งตกอะค่ะทุกคน เนี่ย โอ้ย ดูสภาพ ดูสภาพน้องผึ้งหวาน น้องผึ้งหวานของเราแค่นี้ก็เอาค่ะ ได้แล้วประเดิมดอกผึ้งหวาน นี่ ทุกคน เห็ดผึ้งหมวกส้มเขาแก่หมดแล้ว1 2 3ดอกที่4ดูสภาพน้อง โอ้ย น่าสงสาร จังเลยได้หลายดอกเลยนะเนี่ยผึ้ง หมวกส้มอ่ะผึ้งขาลายหมวกส้มดูมีเพื่อนหาเห็ดค่ะวันนี้
แฟนบอกจะเก็บอีกละ เก็บแล้วไม่กินไม่เก็บทำไมเพื่อฝนมันเพิ่งตกเห็ดมันจะเพิ่งออกมันจะออกได้ไงต้องรอมันดิ โอ้ยรอไม่ได้แล้ว
เก็บ
<laughs> นี่
เดี๋ยว
สวยขยี้ใจ
นู่น
นี
ดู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 แกดูแก
่ <laughs>
เราก็ได้เหมือนกัน
งัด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  นี่สีสวยด้วยสีน้ำตาลเข้ม
เราไปขโมยเก็บของแกดิขโมยของพี่เขา นี่ ปากอย่าปาก
เปิดตาดีๆ ไม่งั้นมองไม่เห็น
นี่ เราก็ได้เหมือนกัน นี่ ดูเสียงดูเสียง เสียงคนชอบเก็บเห็ดเหมือนกันจะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคน ดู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 เรียกเราไปดูนะ เดี๋ยวไปเก็บตัดหน้าหมดเลย วิลูกเนี้ยดอกเนี้ยดู โอ้โห
เห็นไหมนั่น
นี่ ดูสิ น้องน่ารัก
ไซส์เลยเห็นไหมไซส์ไซส์
แพ็คคู่
เอาแป๊ะปากเพื่อน
ตัดค่ะ
เพื่อนหาไม่เป็นแต่เพื่อนชอบกิน คนชอบหาแต่เสือไม่ชอบกิน
อยากกินเห็ดปวกอะค่ะทุกคนยังไม่เคยได้เก็บเลยยังไม่เคยเจอเลย เพราะว่าเราไม่มีป่าที่ใหญ่ที่มันขึ้นจริงๆป่าเห็ดปวกอะค่ะ สั่งเขาก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ถ้าเคยเจอมันก็จะได้
ชอบหาเห็ดแต่ว่าต้องสั่ง เห็ดกิน นี่น่ารัก กระจุมกระจิม ทุกคนเสียง หมามีเพื่อนก็จะกรีดกราดสนั่นป่าอยู่ ก็จะกรีดกราดสนั่นป่าดู พี่กับน้อง
แม่ลูกเลยนะเขาไม่ยืนกินหน้า อ๋อถ้าเจอ
สองดอกนี้มีการข่มขู่ ห้ามมาเก็บของหนูนะ
ผมก็คือแต่
สวยมากเลยอ่ะดูแพ็คคู่เหมือนไม้ขีดจริงๆค่ะทุกคน ถึงเรียก เห็ดไม้ขีดด้วยนี่
ว้านี่ไงอยู่นะ
อ่อนนี่อุ้ย
เหมือนตัวเมื่อกี้เลย
เสียงทุกคน ขอโทษทีเสียงกรีดกราดมากเลยอ่ะ
นี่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 ไซส์เดียวกันเลย
ดูดิ เฮ้ยเก็บสนุกเลยเนี่ย
ฉันอุตส่าห์ตัวเล็กย่อตัวแล้วถ้ายังไม่รอดอีกพวกเจ้านี่ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้สายตาหากิน
เจ้านี่ก็ได้
เจอกลุ่มสายตาหากิน อภิไร
เปิดกินเป็นน้ำพริกเผา
สวยมากเลยดอกนี้เนี่ยค่ะเห็ดมะนาวตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆนี่ รสชาติจะเปรี้ยวเหมือนมะนาว ลื่นมาก เห็ดเอเลี่ยนตัวนี้เนี่ยลอกเอเลี่ยนออกก่อนลอกคราบก่อน <laughs> เนี่ย คราบ น้อง มันเป็นเมือกอะค่ะเนี่ย เย้ นี่น้องหนึ่งดอก
ขวัญได้ขวัญมา
หนึ่งดอกทวน
แล้วพัน
<laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมาดูมาอยู่กับเนื้อกับตัวมีอยู่ดอกเดียว
นั่นแหละค่ะไปเดี๋ยวจะให้ถ่ายตรง เกียรติสยามเกียรติ
เสียงคนภาคเสียงคนภาคหนัง
ที่ได้ภาพตัวเอง
ตรงไหนอะดาราเหรอ น้องเห็ดเขาขึ้น ทางเดินค่ะ ป่ามีเยอะแยะไม่ยอมขึ้นดู แล้วเขาก็ไม่โต
รอผล
มันจะโตได้ไงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เล็กขนาดไหนก็ไม่ปล่อยฉัน โอ้โห ดูทุกคนจ๋าตื้นมาก จับนี่เมือกติดมือ ดู ความเหนียวของน้อง บวกกับฝนตกใหม่ๆ บวกกับฝนตกใหม่ๆก็เลย เหมือนเดิมค่ะ เอเลี่ยนเห็ด ว่าจะมาหาชิงช้าก็มาจริงๆได้มาอีกรอบหนึ่งแล้วเอาเลยลูกพี่ ดูทุกคนดูดู ดู ดู ลูกพี่ แหม ดูดูลูกพี่ดูดูดู
ไปไหนโยก
แม่มด เอาหาไม้กวาดให้หน่อย
ไม่มีไม้กวาด
ว่าผ้าแม่มดเนี่ย ลูกพี่เอ้ย
นี่ต้องท่านี้ อายุ
เอ๊ะ ทุกคนมาช่วยถามนี่ใครจะรับผิดชอบ
ลืมดูเชือก เกี่ยวเชือกเหนียวก็ได้
ดู
ขึ้นไหม
ดูสภาพเขา
วันนี้วันหยุด วันหยุดได้มาเล่นของเล่น ตอนสมัยเด็กๆอยู่โรงเรียนนะ
นะคะทุกคนดู
อ้าว
อันนี้ก็ขาลายเหมือนกัน ส่วนอันนี้หมวกส้มเหมือนกันแต่ขาลายสีดำค่ะทุกคน
ขาอวบมากเลย
มีหลายหลายชนิดหลายแบบหลายลาย ตระกูลเดียวกันตระกูลเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกัน แต่ว่าคนละชื่ออะไร
เราไม่เอาขาลายส้มเนี่ยส้มอีกอันหนึ่งเนี่ยตูมสวย ส้มแป๊ดอ่ะ
ส้มแป๊ดด้วยค่ะทุกคน
นั่นไงส้มตูมๆเออ
เนี่ย
ใช่
เนี่ยค่ะทุกคน
สีมันจะต่าง
สีเขาจะ
แต่ต้นมันอวบสวย
สีแต่ละดอก เห็ดผึ้งทั้งนั้น เห็ดผึ้งขาลายทั้งนั้น ดู
นั่นหัวไม่ขีด
ดอกขนาดนี้กำลังอร่อย
นั่นไหนหัวไม่ขีด
สวยงาม เนี่ยพี่เขาได้เยอะเลยแหละ อันนี้ <laughs> ดู นี่ ติดใจไม่กลับบ้านนะเนี่ย
อ่ะให้ขึ้นให้ขึ้น
ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ เฮ้ย โอ้โหแล้วทำไมมัน
จะไปไงสายเปย์สายใหญ่
พี่เขามองไม่เห็นเขาบอกว่าไหนไหน
ดูดิดูสีมันดิ คงให้เห็น
นี่ทุกคน ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่
ยังอุตส่าห์ตายอีกเนาะ
นี
มันบอกกูอุตส่าห์ดีแล้วนะยังไม่รอด
่ แต่ดอกที่ห้าเอาไม่ได้ค่ะนี่น้องใหญ่แล้ว
ไม่เอาแก่แล้ว
น้องแก่แล้วนี่ สวยเลย เห็ดผึ้งขาลาย นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมืดๆหน่อยนะคะทุกคน นี่ ดูสิ ดูสิ สายตาดีมาก ดีกันแย่งเห็ด เราอ่ะแกมไอพี่ไรอ่ะไม่แย่งหรอก <laughs> แต่ยายหัวฟูนี่ อีหวึงนี่ ไม่ได้ไม่ได้ ขอให้ได้เก็บก่อนนะคะทุกคน พี่ก็บอกว่าไม่แย่งหรอกมองไม่เห็นว่าท่าน
ไม่ดีนี่อดเลยนะห้ามเข้าป่านะ
พี่ไรบอกว่าตาแกเนาะ <laughs> ตาต้องตาดีจริงๆ ดูเห็ดนี่สวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกเล็กๆเราก็เอา อุ้ย ล้น นี่ค่ะ เต
อัน็นั้นน่ะแก่แล้ว
ม อันนั้นแม่เขาไม่เอา เอาแต่ลูกเขา
แล้วบอกเออเดี๋ยวจะทักไป
เอ๊ะ ดอก
ก่อนนี้ก็พอดี
โอ้
ตามร่องนี้ก็ขึ้นเยอะนะ
ทุกคนทำไมมันแตกอย่างเงี้ย มันเจอน้ำแล้วมัน ดอกเขายังอ่อนอยู่นะ
เออใช่
น้องหนาวของพี
กินได้ไหม
่ ลื่นจริงๆค่ะทุกคน ลื่นจริงๆ มือก็จะขออภัยในความสกปรก <laughs> มือก็จับยากค่ะ ว่ามันลื่น มากเขา สามดอก เย่โชคดีมากค่ะ อุ้ย นี่ สวยมาก นี่ ดอกสีส้ม เปิด <laughs> พี่ไรเรียกเก็บเห็ดโอ้ทุกคนดู โอ้โห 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 วางไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บดอกที่สองดูสิ อุ้ยดอกใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยลูกเขาติดมาด้วยขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจอุ้ยทำหมวกน้องหักนะอุ้ย อุ้ยดีใจเนอะ <laughs> กระเด็นกระดอน อุ้ย ทำหมวกน้องหักอะค่ะทุกคน ดูความสวยของน้องนี่ นี่ หมวกน้องหลุด ทำหมวกน้องหลุด ทำหมวกน้องหลุด อีกถังหนึ่งสีเหลืองหมด อีกถังหนึ่งกระดำกระด่างอยู่ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตัวนี้แก่แล้วใช่ไหม
แก่แล้ว ดู
หมดสภาพแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย